สวัสดีครับทุกคนวันนี้จินจินก็จะมาเล่นเกม Brain Out นะครับเกมฝึกสมองนะครับเนี่ยมันก็จะเป็นให้แบบเกมให้แก้โจทย์ปัญหาต่างๆในแต่ละด่านนะครับ และมีทั้งหมดหลายด่านเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับแล้วเข้าเกมกันเลยนะครับ
ตอนนี้ก็เข้ามาในเกมที่เรียบร้อยแล้วนี่นะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ เออคำถามนะครับ ชิ้นไหนใหญ่สุดนะครับ ต้องก็ต้องเป็นแตงโม ต้องถูก ต้องเป็นแตงโมใหญ่สุดอยู่แล้วครับต่อไปก็ ต่อไปครับนี่เป็ดมีกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเอ้ย อันนี้ไม่ใช่เป็ดครับไอ้ตรงเนี้ยตัวนี้ครับมันไม่ใช่เป็ด มันไม่มีนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าตัวครับ ต่อไปเลยครับเนี่ยไปอย่างรวดเร็วแล้วใครสูงสุดนี่พระอาทิตย์ครับ เนี่ยหาแตงโม ไม่เหมือนกับชิ้นอื่น มันก็เหมือนกันนะเขย่าแล้วไม่ช่วย อืมแคบดู นี่ครับนี่ เสร็จแล้วครับนี่ต่อไปก็สบายเลยครับ นี่ครับกรงเล็บแมว เหมียวอันไหนคล้ายกับกรงเล็บลูกแมวมากที่สุด นี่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  นี่ เนี่ยไปอีกมืออีกข้างนึงครับก็ไหนที่สุดนี่ อืมทำไงทำไงแยกแยกออกมาไม่ช่วย อืมอืมรวมกันมันจะใหญ่ขึ้นนี่ครับรวมกันแล้ว เนี่ยอันนี้ใหญ่สุดครับ ต่อไปเลย รถจอดอยู่เลขอะไรเอาออกมาเก้าครับ เก้า นี่ ง่ายๆนะครับอันนี้ไม่ไม่ไม่ได้ยากแล้วง่ายๆเลยปลุกนกฮูกทีนี่ ไม่ตื่นครับเนี่ย พระอาทิตย์อยู่ใกล้ขนาดนี้ยังไม่ตื่นอีกเหรอครับเนี่ย เขย่าสิไม่ออก กดก็ไม่ช่วยครับโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ มันแปลกๆนะครับเออเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมันไม่ตื่นครับได้เห็นเขาเคยทำกันอยู่นะครับให้เอา ใกล้ๆนกอืม อ๋อต้องตอนกลางคืนอ๋อจริงว่าตอนเช้าอ๋อจริงโง่จริง โอเคจริงจังหน่อยนะเขาให้คะแนนเกมนี้เท่าไหร่เอิม อืมคะแนนเต็มแล้วกันครับชอบดิ โอเคเดี๋ยวโฆษณามาก่อนนะโฆษณามาอีกแล้ว ก่อนก่อนโฆษณามาครับโอเค อืม โฆษณามีอยู่นะครับน่าจะควรให้แปดสิบคะแนนนะครับหรือไม่ก็ห้าสิบนะครับโฆษณาเยอะอยู่ได้ โอเคนะเดี๋ยวออกก่อน อึ๊บ ทำไมค่าโฆษณาโอ้โหใช้เงินแพงมากข้างล่างมีอะไร กินไม่ได้ นี่ไก่กินไม่ได้ หืมไก่ออกได้แล้วก็ต้องเป็น เฟรนช์ฟรายไก่ มารวมกันเหรอครับ ไม่ถูก นี่ขี้ ขี้กินไม่ได้ครับนี่ ก็จริงด้วย ไหนไม่ใช่ตีม นี่กันนี่ เอาลงที่ใกล้ๆ นี่ นี่ไม่ใช่ตีมนี่ ต่อไปก็โอ้โฆษณามาอีกแล้วครับ จินไม่ชอบจินให้ห้าสิบดีกว่าหรือไม่ก็ให้ศูนย์กันเลยหรือไม่ก็ให้ไม่ให้ไปเลยแหละครับโฆษณา แล้วพออันนี้ทีหนึ่งให้เติมเงินนี่เขาให้เติมเงินนี่เยอะๆโอ้ย โอเคโฆษณามาเดี๋ยวรอแป๊บนึงก็ได้แล้วแหละมั้งครับโอเค มาแล้วหาสีที่เข้มที่สุดนี่สีดำ เพราะว่าผมเขามีกี่เส้นมันแปลกๆนะครับทำไมต้องนับเยอะขนาดนี้ด้วย นี่ สามเส้นครับ สามเส้น อืม ให้เป็ดน้อยดื่มน้ำนี่ไงตรงนี้ต้องมี ไม่ดื่ม อยากกดโอเคเราปล่อยไว้รอเลยครับอยาก ต่อ สิบสามสอง หนึ่งเย่โลกร้อนแล้ว ไม่ไม่ นับด้านล่างมีสามเหลี่ยมอยู่กี่อันโอเค สองสามสี่ห้าห้านะครับ ไม่ หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าคูณห้าแล้วก็อ๋อ สี่ โอเคไล่ไปหนึ่งครับหนึ่ง สองสาม ห้า สิบเอ็ดถูก นี่ครับนี่คือการแก้ปัญหาให้ถูกต้องนะครับนี่ โบนัสของคุณนี่ครับแอปลองแล้วอย่าไปเชื่อเลย ไม่ไม่กดครับเดี๋ยวกดก็ให้ไปโหลดอีก อืม <coughs> เนี่ยข้ามเลยโอ้มันมีข้ามอีกครับโอเค โฆษณาเยอะมากเลยครับ อันไหนกินได้ต้องมารวมกันนี่ ไข่เด็ก นี่ นี่ไข่ดิบ ยีราฟกินแอปเปิ้ลหน่อย โอเคได้ นี่คอยาว เออสูบบุหรี่เป็นอะไรต่อสุขภาพ นี่ อ๋อ นี่ ดับครับ โอ้โฆษณามาอีกแล้วครับ โอเค มาบ่อยชิบ มาบ่อยมากเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งน่าจะประมาณ อืม อันนี้แปดวิ อันนั้นห้าวิก็ต้องเป็นสิบสาม สิบสามบวกห้าก็ได้เป็น สิบเจ็ดวิครับ จินดูอันนี้นะโฆษณานี่คือเจ็ดวิ เห็นทั้งหมดใส่เข้าไปทุกคนเห็นอย่างแรกทุบก่อนทุบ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  มันทุบไม่ได้ครับเนี่ยทั้งหมดทั้งหมด มีอยู่เท่าไหร่สามไหมครับสาม อืม ทำทำอะไรไม่ได้เลยครับ มันไม่ทุบด้วย อ๋อ อย่าอย่าเข้าไปก่อน นี่ นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบห้าครับ โอ้หิวจังเลยลูกนี่ เอาไปเอาไปนี่ไข่ดาวครับ <coughs> ไข่ดาวร้อนๆอ่ะ อืม เนี่ยวันนี้ห้าวิเหมือนแล้วแล้วก็อีกตอนนึงแปดวิแล้วไม่ก็สิบวิ นี่สิบวิแปลว่าสิบห้าสิบ ยี่สิบวิจะเต็นดูโฆษณาแต่ละอันนี่คือยี่สิบวิครับอ้อม ก็เยอะมากเลยครับ ที่ว่าที่เสียเวลาตรงการดูโฆษณาเลยครับ โอเคนะครับ โอเค อืม โอเคมาครับ นี่ความฉลาดครับ เอ้ยไม่ดีกว่า อยากลองเล่นมั่ง โอเคไม่มีทางออกครับ จะดูแล้ว ไม่ห้ามชนขอบเลยเหรอครับเนี่ยห้ามชนขอบ ถ้าชนขอบจะแพ้ทันทีอืม ชนะแล้ว หารูปในคนข้างหน้าทั้งหมดนี่กี่คนสอง หกนี่ประมาณนี้ครับ โอเค ต่อไปก็กดต่อไปนะครับ <coughs> เกมนี้มันก็ไม่ได้ยากอะไรมากครับเนี่ย ก็ง่ายๆนะครับเนี่ย มันเป็นโฆษณาเดิมไหมที่โฆษณาขึ้นมาครับเนี่ย อืม ข้าม อีกห้าวิ โอ้ย ก็จริงแล้วครับ โอเค มาแล้ว หาสัตว์แปดตัว เมื่อฝนตกแล้วก็มีหนอนออกมา นี่นี่ครบแล้วครับต่อไปก็ผ่าน อืมทดสอบกัน เออชอบใช้ปัญหาของเคลื่อนย้ายไม้ขีดสอง อันทำให้เก้าอี้ หันมาตรง อืม หนึ่ง สอง อืม อ๋อ นี่ครับได้แล้วครับ ง่ายๆนะไม่ได้ยากเลยมากตันดันอื่นๆน่าจะยากอยู่นะครับโอเค เดี๋ยวนี้ อืมโฆษณาเยอะใช้ได้นะครับเนี่ย อืม เนี่ยข้ามแล้วก็ห้าวิธี เออใช่ปิดเน็ตก็ได้นะครับเนี่ยโอเคหวังว่าเกมน่าจะเล่นได้นะครับ ทำไงให้ให้เด็กผู้ชายชนะ อืม อ๋อใช่ นะครับ กินเข้าไปกินแมวอืม กดแล้วไม่ได้อืมอ๋อนี่ครับ ทำให้ตัวผู้หญิงเอียงลงมาครับ แล้วไปป้ายหนอนนี่เออเอานี่ออกได้นี่พระอาทิตย์ เย่ได้ถนนไปได้แล้ว เอาขวางซะเลย ป้ายถนน ปิดโฆษณาก็ไม่ช่วยครับ โอ้แต่มันน้อยกว่าเดิมนะครับเนี่ย ถ้าถอยชมงานโอเคครับเออ ปิดเน็ตก็เครื่องพังโอเคเดี๋ยวแป๊บนึง ข้ามก่อนโอเค สองหนึ่งมาครับโอเค ต่อไปก็ทำไง ถึงกินแครอทได้ นี่ อ๋อแล้วเอาแครอทนี่ไงกินได้แล้วครับ เออ เลขสามเลขไหนรวมกันเท่ากับ สิบสองเก้าสิบสองสามเลขครับ หกไม่ เอาใหม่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  คำหนึ่งนะครับสามอืมห้า ห้าห้าอ๋อ ไม่ไม่ หก หกหกอืม อ๋อจริงด้วยครับนี่หนึ่งก็ นี่สองอัน ยืนยันนี่ครับได้แล้วครับ <coughs> ท้าทายไหม นำสิ่งของทั้งหมดใส่ไว้ในกล่อง อ๋อไปขอโทษด้วย นะครับ โฆษณาใหม่มาแล้วครับไม่ใช่โฆษณาเดิม อืม แต่สั้นขึ้นเยอะนะครับตอนแรกตอนแรกโฆษณาเดิมเป็นยี่สิบวิตอนนี้ เป็นสิบวิตอนนี้ถึงด่านที่เท่าไหร่ครับเนี่ยด่านที่สามสิบสอง มาเล่นตีตัวตุ่นกันเถอะมา นี่ ออกมานี่นะ เล่นตีอยู่นี้ที่ว่าจะไปไหนได้ อืมทำไงครับเนี่ย เอามันนี่หยิบตัวตุ่นออกมา ตีครับ อืม โอเคตอนนี้เราผ่านด่านมาเยอะเลยนะครับเนี่ยสามารถเออโหลด เป็นเกมที่แบบเออง่ายดีนะช่วยใครเครียดได้นะครับโอเคเดี๋ยวครับโอเค เนี่ยคำถามคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถม หนึ่งบวกสองบวกสามบวกหนึ่งได้สี่สี่สี่ สี่สี่สี่ อืมสิบสองกับสิบสอง อืม หนึ่งบวกสองบวกสามก็ได้สามแล้วก็หกแล้วก็เจ็ดอ๋อ สองสามหกเจ็ดเจ็ดบวกเจ็ดเจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสาม สามบวกเจ็ด ยี่สิบครับยี่สิบ โอเคได้ครับทำอย่างนี้ใช่ไหมครับได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เฮ้ย เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม วันนี้สิบสามครับสิบสาม ผิด สิบสี่ สิบห้า เฮ้ยเดี๋ยวคิดก่อนถูกไหมครับเนี่ยอืม อยู่ในหลักหลักยี่สิบเอ็ด ยี่สิบล้างก่อนยี่สิบ สอง ยี่สิบ หก ไม่ใช่ ได้ อืม โอ้ขนาดนั้นผมมันก็ถูกแล้วไหมครับเนี่ยก็หนึ่งบวกสองก็ได้สามมันก็บวกสามอีกทีก็ได้เป็นหกแล้วก็บวกหนึ่งได้เป็นเจ็ดแล้วก็อีกคำถามข้อเดิมข้อเดิมอะไรครับเจ็ดบวกเจ็ด บวกเจ็ดบวกเจ็ดมันก็ได้ อยู่ด้วยกันเป็นหนึ่ง ยี่สิบนั่นแหละครับยี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เดี๋ยว ไม่รู้จริงนะครับโอเคอันนี้ไม่รู้จริงโอเค โอเคนะครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับถ้าเดี๋ยวมาต่อ อี พี หน้านะคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับบ๊ายบาย